สำนักข่าวบีอินสปอร์ตรายงานว่า ปอล ป๊อกบา กองกลาง ตราไก่ ฝรั่งเศสอาจถูกสหพันธ์ฟุตบอลยุโรป ยูฟ่า สั่งลงโทษหลังกระทำสิ่งที่ส่อแววผิดระเบียบควบคุมการระบาดของโรคโควิด-19 หลังเกมยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอฟ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ซึ่งฝรั่งเศสเฉือนชนะ อินทรีเหล็ก เยอรมนี 1-0 ป๊อกบาส่งเสื้อแข่งของตัวเองให้แฟนบอลรายหนึ่ง ซึ่งถือว่าขัดต่อระเบียบคุมระบาดโควิด-19 ที่ไม่ให้ทำเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ป๊อกบาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะรอดจากบทลงโทษเช่นกัน หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมว่าครอบครัวตนได้รับเสื้อดังกล่าวไป ซึ่งต้องรอทางยูฟ่าพิจารณาว่าการใกล้ชิดกับครอบครัวในสถานการณ์เช่นนี้ถือเป็นเรื่องผิดหรือไม่